สวัสดีครับ พี่น้องอสมจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่าน กับผมนายชยนต์พาเรือง ประชาสัมพันธ์ชมรมอสมจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้อสมสื่อสารดิจิตอลได้ kick off แล้วเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา จึงขอเชิญชวนพี่น้องอสมเข้าร่วมแพลตฟอร์มต่างๆ 4 แพลตฟอร์ม 1. Line Open อสมสื่อสาร 2. Facebook อสมสื่อสาร 3. ติดตามในช่อง YouTube 4. อย่าลืม Smart อสม และขอให้ท่านประธานจังหวัด เราให้กำลังใจทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอุทัยงามสาย ประธานชมรมอสมจังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการสมาคมสกสอสมแห่งประเทศไทย ขอให้กำลังใจอสมทุกท่านนะครับ ตามที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้นำเรียนท่านนะครับ ในนามชมรมอสมจังหวัดอุบลก็ขอให้กำลังใจอสมทั้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ขอให้อสมทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมนี้ อสมสื่อสารดิจิตอลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราจะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับอสม30,000 กว่าคน ขอให้เข้าครบทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ